Hello, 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 hello everyone. Nice to me, PDBEAR with game European Warfare one thousand eight hundred four. With Overlord in Russian, oh, it's European or Russian Empire. So in this mission to Scorched Earth, how to play in this mission? Please to you know and please to like and subscribe to my channel for new in tomorrow everyone everyone. Okay, let's go do it. โอเค สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม PDBEAR พบกับเกม European Warfare หนึ่งแปดศูนย์สี่นะครับผม ซึ่งด่านนี้ก็คือ Scorched Earth จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย Let's go let's go let's go โอเค ภารกิจนี้มันมีสีแดงอยู่ตรงนโปเลียน แล้วก็เมืองนี้ สโมกเลน แล้วก็เมืองนี้ ถ้าให้ผมคาดเดานะ ไอจุดตรงสีเหลืองเนี่ยโดนยึดก่อนชัวร์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อผม โอเคส่งหน่วยเครื่องยิงลูกระเบิดไปละโอ้ยเหี้ยพาได้ไง fuck fuck แกโอเคอันนี้หน่วยอะไรวะเนี่ยลืม อ๋อ Rifleman Rifleman เอาพอกตันไป โอเค นี่หน่วยหน่วยอะไรวะ Grenadier ชาร์ตันไป ส่งหน่วยนี้ไปสนับสนุนเพิ่ม เพิ่มกำลังเสบียงสักหน่อย เพื่อให้มีพื้นที่การจัดการที่เพิ่มขึ้นการศึกษามา เงินมา ไป ไปเลยพระโอเค อย่างที่คิดไว้เลยมันต้องยึดที่มอสโกก่อน อย่างนี้คงต้องปราบนโปเลียนโอเค เราจะส่งกำลังไปสนับสนุนที่แนวหน้ากันเตอะกันเตอะกันเตอะนโปเลียนอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ โอเคส่งหน่วยฮอฟไลน์ไปก่อน โอเคเสกทหารม้ารอเลย มันจะฆ่านโปเลียน ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพด้วยนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าสามารถปราบนโปเลียนได้ ขอว่ามันต้องเกิด อะไรพิสดารแน่นอน เชื่อผมล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยดู spoil ด้วยนะครับผม spoil หนังไม่เคยดู ไม่จริงอ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อ ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ใครจะเชื่อมือ โอเคได้เวลาปราบนโปเลียนแล้วนโปเลียนนี่เลือดลดยากชะมัดเลย โอเค โอเคส่ง ยิงปืนใหญ่ทักทายเพื่อนบ้าน โอเค มาละมาละ มาละเนี่ย นายคนนี้มาละ ปราบนโปเลียนให้ได้ปราบไม่ได้ ตื่นเต้นเว้ย นายพลคนนี้ใครวะ มูล่าเอ้ย เอาว่ะพี่มู พี่มูพี่มูเรา ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผม โอเค แผนการผมก็คือผมจะยึดนี่ปุ๊บแล้วมายึดนี่ หลังจากนั้นกองทัพตรงนี้มันจะมาตรงนี้ คือผมจะใช้วิธีเทคนิคแบบ ตีโอบล้อมโดยที่ทัพแรกผมจะกำจัดนโปเลียนให้ได้ก่อน โอเค ทัพสองผมจะเข้าโจมตีตรงนี้แล้วก็ไปช่วยกำลัง ไปช่วยกำลังเสริม โอเค น่า ไปแล้ว ไป อีกหนึ่ง โอเคเสกหน่วยปืนใหญ่ นั่นไงตรงนี้มาละ โอเคใช้หน่วยตรงนี้เข้าโจมตี เอาละ ตีอกล้อมกันเลย ถ้าเกิดว่าผมยึดตรงนี้ได้ปุ๊บผมก็จะหันทัพเข้า สู่ตรงนี้ได้ง่าย โอเคตอนนี้มูลา มูลามูลา มูลามูลามูคุณมูคุณเป็นอะไรอ่ะ คุณเกิดอุบัติเหตุอะไรครับ โอเคผมส่งหน่วยทหารม้าเข้าโจมตีเมืองตรงนี้ เพราะว่ามันจะได้ตัดตรงนี้ออก พอถ้าตรงนี้ถูกตัดออกปุ๊บตรงนี้ผมก็จะสามารถส่งกำลังทหารม้าเข้าโจมตีตรงนี้ได้ โอเคไปต่อเลยไม่เป็น ไม่เป็นการเสียเวลา โอเคผมโจมตีไปละ นี่ไง บอกแล้วมาอย่างเร็ว หน่วยเครื่องยิงลูกระเบิดอะไร ไปไกลไป นี่ถิ่นอัว อัวนั่นมันจีน โอเคเสกหน่วยทหารม้าเพิ่มอีกขึ้นอีกหน่วย โอเค โอเค ตอนนี้ก็คือต้อง ต้องไปกู้ตรงนี้กลับขึ้นมาก่อน โอเคด้วย เอาละตรงนี้มีปัญหาแล้ว มูลามูลา อย่าทำให้เกิดปัญหาสิจ้าคุณโม มิสเตอร์โม ถ้าศึกกี่ครั้งนี้ เว้ยผิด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 ที่ ศึกกี่ครั้งนี้นะมัน นารูโตะแล้ว ถ้ามูลา ถ้ามูลาตายน่าจะโดนยึดได้ง่ายกว่านี้ โอเคต้องยึดค่ายทหารม้ามันให้ได้ โอเค โอเคครับ โอเคส่งหน่วยนี้เข้าไป ผมจะใช้วิธีแบบตีโอบล้อมนะครับ เพราะว่าตอนนี้แผนการมันปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้ว ก็เลยแบบต้อง ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าอันเนี้ยตอนแรกอะผมกะว่าจะใช้วิธีครีมหนีบอะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่ได้ผลแล้ว เพราะฉะนั้นแผนการใหม่ก็คือ แผนการใหม่ของผมก็คือแบบให้ล้อมกำลังแล้วก็ ตีฝ่าออกไป โดยที่ให้ด้านหนึ่งอ่ะเป็นตัวล่ออีกด้านหนึ่ง เป็นตัวเปิดการโจมตีใหม่ แต่ถ้าเป็นแบบยังไม่ได้อัปเกรดนี่คือแบบจะมีปัญหา ปัญหานะก็คือ คือแบบมันต้องแบบอัพ skill คือแบบมันจะสามารถปราบนายพล ฝรั่งเศสแบบช้านะ มันต้องใช้ทหารหลายหน่วยแล้วก็มันจะเสียเวลาหลายหลาย turn เพราะนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเสร็จจากด่านหนึ่งแล้วขอให้คุณรีบไปอัปเดตซะ มูลา ไม่โดนซะดีๆคุณโม อ๋อตรงนี้ ตรงนี้กำลังจะโดนยึดละ ผมจะไม่บุกเข้าตรงกลางตรงนี้นะผมจะใช้วิธีบุกตรงนี้อ้อมมา อ้อมมาตรงนี้เลย แต่ว่า มันต้องดูก่อนนะว่ามันจะได้ผลไหม นั่นแหละมันคือความตื่นเต้น ตื่นเต้นเร้าใจ มันเป็นความตื่นเต้นเร้าใจว่าแบบ จะสามารถโจมตีได้แบบตามแผนการบุกไหมอะไรไหมแบบ มันโคตรลุ้นระทึกนะท่านผู้ชม โอเค โอเคทหารฝรั่งเศสหน่วยนี้มา ต้องตึงพื้นที่เอาไว้เพราะว่า เพราะว่าผมจะยังไม่บุก แล้วอยากฆ่ามูลาวอ่ะ เย่ฆ่าได้แล้ว <laughs> ฆ่าได้ง่ายเกิน โอเคโอบล้อมไปเลย เอาเชี่ย อ่ามึงบุกก็บุกไปนะ ไม่แต่ว่าตั้งกำลังต้านทานเอาไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมันยึดตรงแนวปืนใหญ่ได้นี่คือแบบเป็นเรื่องเลย โอเค ได้ละ ใครวะเนี่ยคนเนี้ย ขอเช็คก่อน เบอร์โต เบอร์โตไอ้เบอร์โตมาทำอะไรในเนี้ยทำไมไม่ไปใน Attack on Titan <laughs> โอเค ที่นี่ต่อเลย แต่ว่าตอนนี้ฝรั่งเศสก็เริ่มถอนกำลังไปแล้วเพราะงั้น เปิดฉากบุกเลยดีกว่า โอเค ได้แล้ว โอเค ยุบหน่วยตรงนี้ลง โอเค ตอนนี้ผมถึงจุดสีแดงอันแรกแล้ว ผมสามารถโจมตีได้เลย โอเค ยุบหน่วยนี้ลง เพราะว่ามันไม่จำเป็นอีกแล้ว หน่วยนี้ก็ด้วยเช่นกัน โอเค ปราบหน่วยสุดท้ายได้ละ โอเคกองกำลังทางเหนือและใต้ กำลังจะยึด ในอีกไม่กี่เทิร์น เอาแล้วมันเสกมาแล้ว มันมาแล้ว ฉันนำทหารม้ามาถึงบ้านหน้าบ้านแกแล้ว แต่ว่า น่าเสียดายนะที่สโมกเลยนะเสียไปตอนที่ แต่ว่าด่านที่แล้วสโมกเลยนะยังรักษาไว้ได้อยู่เลยเนาะ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม โอเค โอเค ต้องยึดค่ายทหารม้าของมันมาให้ได้ นี่มันศึกทหารม้าชัดๆ นี่มันศึกของพวกหน่วยทหารม้า โอเคต้อง แต่นี่มันก็แมปใหญ่ดีนะ พวกหน่วยองครักษ์มาทำหาอะไรวะ โอเค โอเค นี่มันศึกใหญ่อะชัด ไอ้ มารวบรวมกำลังแล้วก็ แล้วก็บุกฝ่ามา แบบคือ ป้องกันการถอยทัพให้ได้เลยแบบนี้ นับถือความใจกล้าว่ะ แต่แค่นี้มันไม่พอ มาม่าพอต่อการป้องกันของเราเอ้ยไม่ดิต่อการบุกดิ โอเคได้เวลารวมกำลังเสริมแล้ว เฮ็ดเค เย็ดเคยังกันได้อยู่อีกล่ะ ใจถึงว่ะ พวกดากูฝรั่งเศสเนี่ย Fucker โอเค แม่ง ไอ้เหี้ยฝรั่งเศสไอ้สัส ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพนะครับผม สิ โอเค ยึดค่ายทหารม้ามันได้แล้ว ใช้เวลาตั้งหนึ่งเทิร์น โอเค ยึดให้ได้ต้องยึดให้ได้ เย้ได้ละ ได้สโมกเลนมาละ อีกที่หนึ่งก็คือจุดไอ้แดงแดง โอเค ว้าตังค์ไม่พอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ โอเคยึดได้แล้ว โอเค ใกล้จะได้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว โอเคจบแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม